สแลคสแลกตัวนี้มีโลิตินแล้วก็ยังมีตัวไขโตซานนะจัดการดวดดักจับไขมันนะครับผงเปลือกอบเชยพวกนี้จะทําหน้าที่ลดการย่อยน้ำตาพวกแป้งให้เป็นน้ําตาลนะครับมีสารสก,กัดจากถั่วขาวนะครับมีกรดอะมิโนไทโรซีนตัวนี้แอลคาเนทีนพวกนี้จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบการย่อยแป้งนะย่อยไขยมันเพราะฉะนั้นจะบล็อกเอาไว้เป็นการบล็อก เป็นการบล็อกและจะทําการไปดักจับคอเลสเตอรอลแล้วก็ LDL ที่ล่องลอยในกระแสเลือดด้วยเพราะนะั้นสแล็คตัวนี้จะทานเพื่ออะไรหนึ่งนะครับช่วยจัดการบล็อกแป้งบล็อกไขมันไม่ให้มากเกินไปในร่างกายของเราสำหรับผู้ที่ชอบทานอาหารมู้ดดึกนะท่านทานสแลเ็คไว้ก่อนเลยล่วงหน้านะครับแล้วก็คนที่ทานพวกไขมันมากๆจะช่วยป้องกันการเกิดน,นิ่วในถุงน้ําดีนะครับเพราะฉนะนั้นถ้าเป็นนิ่วถุงน้ดีแล้วถ้าเกิดมีปัญหามากๆตัดถุงน้ดีไปตอนนี้ท่านทานของมันไม่ได้เลยนะครับและก็ช่วย ช่วยให้ให้ร่างกายนั้นเกิดการเผาผลาญได้มากขึ้นก็เป็นการลดเชฟในตัวด้วยนะครับนี่คือคุสอ